ทรานส์ไซบีเรีย เก้าสิบ วันทำให้ฉันรักนาย อี พี แปด อย่าดิ้นไปเลยนะ ยิ่งมึงดิ้น คนยิ่งมองนะ เพียงเท่านั้น อีวานก็ยืนตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับ เพราะกลัวเป็นเป้าสายตาของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่วายเอ่ยต่อว่าแดเนียลเบาๆ ทำไมถึงได้ชอบฉวยโอกาสแบบนี้ตลอด ไม่รู้หรือไงว่ากูไม่ชอบ ไม่ชอบจริงหรอ ถ้าไม่ชอบ ทำไมถึงได้หน้าแดงล่ะ แดเนียลยังคงเอ่ยเย้าแหย่อีวาน ก่อนจะทำตัวงอหลบศอกของอีวานที่ทำท่าจะกระทุ้งเข้าใส่หน้าท้องของเขาอีกครั้ง พลางขยับยิ้มกับท่าทางขัดใจของคนตัวเล็ก ก่อนจะหันกลับมายืนตัวตรง พลางขยับเข้าไปแนบชิดกับอีวานให้มากขึ้น ทั้งเอ่ยพูดอีกครั้ง มีคนเคยพูดไว้ว่า ถ้าหากเราอยากรู้จักใครจริงจัง ให้ออกเดินทางด้วยกัน เพราะคนคนนั้นจะแสดงด้านที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมา แล้วก็มีคนเคยพูดไว้ว่า การเดินทางกับใครสักคน จะทำให้เราตกหลุมรักเขาได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น แดเนียลหยุดพูด ประจวบเหมาะกับอีวานที่หันมาเงยหน้ามองเขา เหมือนรอฟังว่าเขาจะพูดอะไรต่อ แดเนียลยกมือขึ้นจับไหล่เล็กทั้งสองข้างของอีวาน หมุนตัวให้อีกฝ่ายหันมามองกันก่อนเอ่ยพูดต่อ กูเลยอยากถามมึงว่า ตลอดช่วงเวลา เก้าสิบ วันที่เราต้องเดินทางร่วมกันนี้ มันจะทำให้มึงตกหลุมรักกูได้ไหมวะ อีวานได้แต่กระพริบตามองดูแดเนียล ไม่รู้จะตอบอีกฝ่ายยังไง แถมสายตาที่ดูอ้อนวอนของคนตัวสูง ยังทำให้เขารู้สึกใจเต้นแรงแปลกๆ ก่อนจะรีบหมุนตัว หันหลังให้อีกฝ่ายอีกครั้ง อีวาน ตอบกูหน่อยสิ กูอยากรู้จริงๆ ว่าปลายทางของเส้นทางนี้ มันพอจะมีแสงสว่างรอกูอยู่บ้างไหม คราวนี้แดเนียลถือวิสาสะเลื่อนมือของตัวเองลงไปโอบกอดเอวคอดของอีวานไว้ กูก็ไม่รู้หรอกนะ นี่มันเพิ่งจะเริ่มทริป ยังไม่ได้ก้าวขาขึ้นรถไฟด้วยซ้ำ การตอบกลับมาของอีวานทำเอาแดเนียลกระชับวงแขนของตน ที่โอบกอดเอวคอดของคนตัวเล็กเข้าหาตัวมากขึ้น ก่อนเอ่ยพูดอีกครั้ง งั้นก็ถือว่ากูยังมีโอกาสสินะ เรื่องนั้นมันก็อยู่ที่มึง ว่าจะสามารถทำให้กูเห็นตัวตนที่แท้จริงของมึงได้มากแค่ไหน แล้วอีกอย่างมึงพูดเองไม่ใช่หรอ ว่าการที่ได้เดินทางกับใครบางคน จะทำให้ตกหลุมรักคนคนนั้นได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นมึงก็ควรเชื่อมั่นในทฤษฎีของมึงสิ พูดแค่นั้น อีวานก็ดึงแขนของแดเนียลที่คล้องอยู่บนเอวของเขาออก แล้วเดินเลี่ยงไปยังจุดอื่นๆของกำแพง ภายหลังจากที่ทั้งสองคน เดินเที่ยวชมและเก็บภาพบรรยากาศกำแพงเมืองจีนจนพอใจ ทั้งสองก็กลับเข้ามาในตัวเมืองปักกิ่ง และแทนที่ทั้งสองจะไปเที่ยวกันต่อที่จัตุรัสเทียนอันเหมินกับพระราชวังต้องห้าม แต่ทั้งสองกลับเลือกไปที่ เจ็ดแปดเก้า Art District ซึ่งในที่นี้จะเป็นโซนสำหรับงานแสดงศิลปะหลากหลายแนว ตั้งแต่งานวาดภาพบนกำแพงไปถึงร้านแกลเลอรี่ที่ใช้แสดงงานศิลปะจากศิลปินหน้าใหม่ จนถึงศิลปินชื่อดัง ซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าว เดิมทีนั้นเป็นย่านโรงงานอุตสาหกรรมเก่าของจีน ที่ร่วมกันทำกับสหภาพโซเวียต แต่ในระยะต่อมาในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หา หนึ่งเก้าห้าห้า โรงงานก็เกิดการขาดทุนและไม่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนจากรัฐบาล จึงทำให้โรงงานถูกปิดตัวลง คนงานเดิมพากันย้ายออกไป ประจวบเหมาะกับช่วงนั้น เหล่าศิลปินร่วมสมัยกำลังมองหาที่ทางในการนำเสนอขายผลงานของตน จึงมีการย้ายเข้ามาตั้งรกรากในบริเวณนี้นับตั้งแต่นั้นมา ร้านค้า ร้านหนังสือ แกลเลอรี่ของเหล่าศิลปินก็ผุดขึ้นมา เรียกได้ว่าย่านนี้เป็นเมืองทางด้านศิลปะเลยก็ว่าได้ สำหรับคนที่ไม่ชอบงานศิลปะอาจจะมองข้ามสถานที่แห่งนี้ไป แต่สำหรับคนที่ชอบงานทางด้านนี้แล้ว คงต้องเรียกได้ว่าที่นี่มันคือสวรรค์ที่ต้องมาให้ได้สักครั้ง ทุกคน เห็นรูปนี้ใช่ไหมครับ สวยมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากจะซื้อกลับไปที่อังกฤษนะครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าการเดินทางของพวกเรายังอีกยาวไกล อีวานเอ่ยพูดกับกล้อง ขณะเข้ามาชมรูปภาพในแกลเลอรี่ที่แสดงก่อนปล่อยให้แดเนียลถ่ายภาพ insert บรรยากาศรอบๆอีกนิดหน่อย แล้วทั้งสองค่อยพากันออกมานั่งที่ร้านคาเฟ่เพื่อจิบกาแฟกันเล็กน้อย เสียงกดชัตเตอร์ที่ดังขึ้นทำให้อีวานต้องหันไปมองก่อนพบว่าเป็นแดเนียลที่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพของเขาไว้ และแน่นอนว่าคราวนี้เขาไม่ได้ว่าอะไรอีกฝ่าย เพราะถึงว่าไปก็คงเถียงไม่ชนะเจ้าตัวอยู่แล้ว โอ้ คราวนี้ไม่โวยวาย แดเนียลเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้ม ขณะลดกล้องในมือของตัวเองลง เพื่อดูรูปที่ตัวเองถ่ายมาด้วยความภาคภูมิใจที่ได้ถ่ายตอนอีวานเผลอ และได้รูปที่อีวานหันมาทำหน้าตกใจเมื่อรู้ว่าเขาแอบถ่ายเจ้าตัว กูแค่ขี้เกียจโวยวาย โวยวายไป มึงก็แอบถ่ายกูอยู่ดี ไม่รู้จะถ่ายอะไรนักหนา เห็นกันอยู่ทุกวัน อีวานเอ่ยพูดก่อนก้มหน้าลงจิบกาแฟในส่วนของตัวเองเหมือนเดิม และท่าทางแบบนั้นยิ่งทำให้เจ้าตัวน่ามองมากยิ่งขึ้น หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะตัวแดเนียลเองที่หลงรักคนตัวเล็กหนักขึ้นก็ไม่รู้ ก็จริงอย่างที่มึงว่า ถึงโวยวายไป กูก็แอบถ่ายมึงอยู่ดี โรคจิต อีวานต่อว่าคนตัวโตเบาๆด้วยความหมั่นไส้ ก่อนจะลุกขึ้นจากที่นั่ง เมื่อแดเนียลเห็นดังนั้น ก็รีบลุกขึ้นตามพลางเอ่ยถาม จะไปไหนต่อ กลับที่พัก อีวานเอ่ยตอบแค่นั้น ก่อนหยิบกระเป๋าเดย์แพ็คของตนขึ้นมาสะพาย แล้วเดินนำออกไป ทั้งสองใช้เวลาไม่นานก็มาถึงที่พัก พอมาถึง อีวานก็ไม่รีรอที่จะจัดสัมภาระของตัวเองเข้ากระเป๋า เพื่อเตรียมพร้อมในการเริ่มต้นการเดินทางต่อในเช้ามืดของวันต่อมา มัวทำอะไรอยู่ รีบเก็บของสิ พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้ามืดนะ อีวานหันมาต่อว่าแดเนียลที่ยังคงนอนหงายหลังอยู่บนเตียง เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ แดเนียลตอบกลับก่อนพลิกตัวนอนตะแคง มองดูอีวาน ที่มองมายังเขาด้วยแววตาดุๆ ก็ตามใจ ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้ว มึงยังเก็บของไม่เสร็จ กูไม่รอหรอกนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ รับรองพรุ่งนี้ กูจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมานั่งรอมึงเอง ขอให้ทำได้อย่างที่พูดแล้วกัน อีวานเอ่ยตอบแค่นั้น ก่อนจะหันไปจัดการสัมภาระเข้ากระเป๋าของตัวเอง เช้าวันต่อมา ดูเหมือนว่าอีวานจะพบเจอคนดีแต่ปากหนึ่งอัตราที่ยังคงนอนหลับไหลอยู่บนเตียง ทั้งที่เป็นคนบอกเขาแท้ๆ ว่าจะเป็นคนลุกมานั่งรอเขา แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเขาที่ตื่นก่อนไอ้คนร่างยักษ์อยู่ดี ดีแต่ปากจริงๆเลยนะ ป่านนี้ยังไม่ตื่น ถ้าตกรถไฟ กูไม่รอหรอกนะ อีวานหันไปพูดกับคนที่ยังคงหลับไหลแค่นั้น ก่อนเดินเข้าห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตา พอกลับออกมาก็ต้องส่ายหัวให้กับคนที่ดึงผ้าห่มขึ้นคลุมหัวของตัวเอง แต่เขาก็ไม่ได้คิดจะปลุกหรอกนะ อยากรู้เหมือนกัน ถ้าอีกฝ่ายตกรถไฟขึ้นมา ไปไม่ทันขบวนเดียวกับเขา เจ้าตัวจะทำยังไง จะถอดใจแล้วบินกลับอังกฤษหรือเปล่า คิดได้แบบนั้น อีวานก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมาะกับการขึ้นรถไฟ โดยการสวมเสื้อยืดที่ระบายอากาศได้ดีไว้ด้านใน ตามด้วยเสื้อแขนยาวที่หนาขึ้นมาอีกนิดหน่อย ก่อนสวมทับด้วยโค้ทตัวหนาที่ทำหน้าที่ในการให้ความอบอุ่นและกันน้ำกับหิมะ แม้ช่วงเวลานี้ยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว แต่ประเทศต่อไปที่พวกเขาต้องไปเยือนอย่างมองโกเลีย ก็เรียกได้ว่าอุณหภูมินั้นอยู่ที่เลขตัวเดียว ไม่ก็ติดลบกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเขาต้องเตรียมพร้อมกับร่างกายของตัวเองให้ดี พอแต่งตัวเสร็จแล้ว อีวานก็หันไปมองยังแดเนียลที่ยังคงหลับอยู่บนเตียงอีกครั้ง ก่อนยกกระเป๋าเป้ขึ้นหลัง แล้วเปิดประตูออกจากห้องไป พอลงมาถึงด้านล่าง เขาก็ทำการเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกับพนักงานสาว พร้อมกับฝากให้เธอบอกให้คนขึ้นไปปลุกแดเนียลที่ยังคงนอนไม่ตื่นบนห้องให้ด้วย แม้พนักงานสาวจะงงและสงสัยว่าทำไมอีวานถึงไม่ปลุกเอง แต่เธอก็ไม่ได้ถามอะไร นอกจากตอบรับคำขอของอีวาน แล้วบอกให้พนักงานหนุ่มที่เพิ่งเดินเข้ามาขึ้นไปปลุกแดเนียลตามอีวานบอก ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำเอาคนที่ยังคงนอนหลับอยู่บนเตียงสะดุ้งตัวนิดหน่อย ก่อนลืมตาขึ้น แล้วกวาดตามองไปรอบๆ ก็พบว่าคนตัวเล็กที่ควรจะนอนอยู่ข้างกันได้หายไปซะแล้ว เห็นดังนั้น แดเนียลก็รีบลุกจากเตียง ทั้งเดินเข้าไปเปิดประตู เพราะคิดว่าคงเป็นอีวานที่อาจออกไปข้างนอก แล้วไม่ได้เอากุญแจไปด้วย แต่ทว่าพอเปิดประตูออกไป กลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เพราะคนที่มาเคาะประตูกลับกลายเป็นพนักงานหนุ่มชาวจีน มีอะไรหรอครับ เพื่อนของคุณเช็คเอาท์ออกจากห้องนี้แล้วนะครับ แล้วก็บอกให้ทางเราขึ้นมาปลุกคุณด้วย ว่าไงนะครับ อีวานเช็คเอาท์ออกไปแล้วหรอครับ ใช่ครับ พนักงานคนดังกล่าว เอ่ยตอบด้วยรอยยิ้ม แต่ตรงกันข้ามกับแดเนียลที่ตอนนี้รู้สึกเหมือนงานกำลังจะเข้าเขาซะแล้ว แล้วตอนนี้เพื่อนผมไปไหนแล้วครับ เห็นขึ้นรถแท็กซี่ออกไปเมื่อกี้ น่าจะกำลังไปที่สถานีรถไฟครับ แล้วเขาก็ฝากตั๋วรถไฟของคุณไว้ที่เคาน์เตอร์ด้วยนะครับ